สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะทุกๆท่านเลยนะที่ได้ตั้งจิตระลึกถึงตนเอง แล้วก็เลือกไพ่นะฮะหรือได้รับพลังงานแรงดึงดูดจากไพ่ กองที่หนึ่งเดี๋ยววันนี้พรหมชัยศรีนะจะมาทำนายสดนะฮะให้กับคนกองที่หนึ่งกันนะเกี่ยวกับดวงชะตาของคุณเองตัวตนของคุณพลังงานการเปลี่ยนแปลงนะบุญกุศลต่างๆหรือว่าสิ่งที่ถูกลิขิตมานะที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อ อะไรที่จะเข้ามาถึงแล้วก็ความเป็นไปได้หรือแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะ กับคนกองที่หนึ่งกันนะว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวอันดับแรกเลยพรหมใจศรีขอสแกนพลังงานไพ่แถวที่หนึ่งให้คุณนั้นได้ฟังก่อนนะคุณได้ไพ่ Four of Cups นะฮะ Two of Cups Three of Wands นะฮะไพ่ถ้วยนะแล้วก็ไพ่ Death คือถามว่าพลังงานแถวที่หนึ่งเนี่ยอันนี้เดี๋ยวขอทำนายก่อนว่า ตัวตนคุณนั้นเป็นอย่างไรถามว่าตัวตนของคุณตอนนี้เนี่ยคุณเองเนี่ยนะคือก็ หนักเอาเบาสู้เป็นคนที่หนักเอาเบาสู้เป็นคนที่คิดวางแผนการ อะไรค่อนข้างจะละเอียดแต่บางทีเรารู้สึกว่าเราก็พยายามฝืนชะตาตัวเองเหมือนกันเพื่อที่จะให้เออมันเป็นไปตามนั้นอ่าอย่างน้อยสิ่งที่ต้องการนั่นคือความมั่นคง อะไรนี้ให้อยู่ได้ให้อยู่ได้ด้วยความสุขความมั่นคงและความอบอุ่นและของบางคนเนี่ยอาจจะขึ้นในเรื่องของการงานแล้วก็เงินทองเกี่ยวกับทรัพย์สินอะไรต่างๆตรงนี้ก็มีขึ้นมาเหมือนกันแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้สำหรับบางพลังงานนะที่ควรจะทำนายให้ด้วยนั่นก็คือในเรื่องของ โชคชะตาที่เหมือนกับว่าขัดความอบอุ่นบางอย่างสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองอาภัพความรักอาภัพเรื่องของเพื่อนฝูงหรือบริวารบางอย่างอันนี้สำหรับบางพลังงานนะตรงนี้ก็มีแนวโน้มด้วยเหมือนกันเช่นกันนะที่อนาคตนั้นจะได้รับสิ่งนั้นและซึ่งเป็น มีสองอย่างเลยคนกองที่หนึ่งนี่คือว่าผู้ที่มีศีลบารมีเท่ากันกับคุณก็คือสามารถอุปถัมภ์จิตใจและอุปถัมภ์ทางโลกได้นะฮะในสิ่งที่เรานั้นต้องการหรือไม่ได้ต้องการและสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนะ อีกอย่างหนึ่งคือผู้ที่มีบารมีสูงกว่า ตรงนี้นะ คำว่าบารมีสูงกว่านี่คือเกี่ยวกับอะไรบางคนเจอคนที่จิตใจละเอียดอ่อนเอื้ออาทรมีสายใยเก่งจิตเมตตาดีนะหรือ เขาเรียกเป็นกัลยาณมิตรปัญจามิตรที่ดีที่เข้ามาและรวมไปถึงโดดเด่นในเรื่องของบริวารต่างๆด้วยใครที่อยากจะสร้าง ธุรกิจหรือกิจการในอนาคตเนี่ยคุณเองก็จะมีนะ แนวโน้มมากเลยที่จะเขาเรียกว่าเป็น สังคม ของคุณเองที่แลดูแล้วว่าเอื้ออาทรและสามัคคีซึ่งกันและกันนะตรงนี้ก็จะช่วยได้เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยนะก็ทำคุณกับคนไม่ค่อยขึ้นเยอะที่ผ่านๆมาแต่ในอนาคตมันดูพลิกพลิกปัญหาเป็นโอกาสพลิกโอกาสเป็นความสำเร็จเพื่อตนเองอะไรประมาณนี้เราต้องพยายามอย่าบั่นทอนจิตใจนะสิ่งที่สำคัญเลยตอนนี้พลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพพยดาที่คุ้มครองคุณอยู่ที่คุณนั้นเคยอธิษฐานตั้งจิตนะฮะหรือว่านับถือท่านนะเกี่ยวกับเทพทางฮินดูไม่ว่าจะเป็นพระองค์ไหนพระองค์หนึ่งนะท่านกำลังอยากจะบอกว่า ช่วงนี้เวลานี้และเร็วๆนี้คุณเองจะหันหลังใส่อะไรบางอย่างในสิ่งที่มันไม่เหมาะสมและในสิ่งที่ไม่คู่ควรทั้งทางโลกและทางธรรมนะทางธรรมคืออะไรคือพลังจิตของคุณเองที่คุณมองเห็นแล้วว่ามันไม่เหมาะสมคู่ควรอะไรบางอย่างตรงนั้นเทพพยดาท่านจะผลักพลังงานตรงนั้นออกไปให้กรรมตรงนั้นมันหมดจด นะต่อตัวเราต่อดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ในสังขารนี้ของคุณอย่างแน่นอนเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เรานั้นนะเขาเรียกว่าคิดถูกเป็นผิดคิดผิดเป็นถูกอะไรประมาณนี้ให้เราตัดสินใจ อะไรที่มัน แลดูแล้วคือให้มันดูแปลกแหวกแนวไปหน่อยทำให้คุณเองนั้นมีสีสันในการที่จะดำเนินหรือว่าก้าวขึ้นบันไดของตัวคุณเองอะไรแบบนี้บางคนมีเกณฑ์เดินทางไกลนะมีด้วยเหมือนกันใครที่รู้สึกว่าท้อแท้ต่อตัวเองเนี่ยนะชีวิตที่คุณคิดมาตลอดว่าทำไมมันถึงไม่สำเร็จสักทีเดี๋ยวมีปัญหาบางบางบางคนเนี่ยอันนี้สำหรับบางพลังงานนะบางพลังงานเนี่ยน่าเอ็นดูมากเลยคือทำคุณกับคนไม่ขึ้นจริงๆนะมันเป็นมันมีแต่บุคคลที่ถ้าไม่ผลประโยชน์ถ้าไม่แลกอะไรซึ่งกันและกันมันก็ต้องเป็นอย่างอื่นแต่ถามว่าที่ดีมีไหมมันดีซึ่งมีแนวโน้มมากเลยที่เกิด ให้กับคุณในอนาคตนะอย่างแบบต่อยอดด้วยการต่อยอดคือมันเหมือนกับมันเป็นการพลิกดวงชะตานะอะไรที่เราเคยโดนมาแล้วมันจะกลับด้านกันนะเป็นทางที่มีผลกระทบทางบวกให้กับคุณนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคนกองที่หนึ่งใครที่รู้สึกว่าขาดด้อยเรื่องของการงานการงานรู้สึกว่าเอ่อมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นบุคคลร่วมงานหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะตรงนี้คุณมีเกณฑ์มากๆเลยที่จะได้เริ่มต้นใหม่หรือปรับระดับนะพลังงานทางด้านของการงานการเริ่มต้นใหม่หรือบางคนเนี่ยอาจจะไปมีเกณฑ์ต่างถิ่นแดนไกล อะไรแบบนี้หรือวาจา นะจะนำพาเงินทองให้คุณโชคชะตาแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่ก็จะอุปถัมภ์คุณ อะไรแบบนี้คือบางทีเราอย่าเก็บกดกดดันเกินไปเราต้องปล่อยตัวเองให้อิสระ นะคนกองที่หนึ่งเนี่ยคุณเองเนี่ยค่อนข้างจะนะปลงอะไรได้ได้เก่งมากคือคือได้เรียนรู้ประสบการณ์มาเยอะมากพอสมควรแล้วอะไรแบบนี้แต่สิ่งสำคัญคือมันมีจิตบางส่วนที่เราก็รู้สึกเบื่อต่อชีวิตแล้วก็ท้อแท้ต่อชีวิตบางทีก็อยากหันหลังให้ตนเองหรืออยากหันหลังให้อะไรที่มันไม่ดีคำว่าหันหลังให้กับตนเองเนี่ยถามว่าหมอพรหมรู้สึกว่ายังไงหมอพรหมก็รู้สึกว่าเหมือนเรารู้สึกว่า บางทีใจหนึ่งก็เหมือนอยู่คือไม่เชิงซึมเศร้านะคนกองที่หนึ่งแต่เชิงว่าจิตใจมันท้อแท้มันบั่นทอน อะไรประมาณนี้ว่าบางทีการอยู่ต่อมันก็เหนื่อยจังเลยกับยุคนี้อะไรแบบนี้แล้วมาบวกกับดวงชะตาของเราแบบนี้อะไรเงี้ยบางคนเนี่ยคือนะเหมือนพระแม่เนี่ยท่านเมตตาอย่างหนึ่งเหมือนกันเสด็จพ่อเสด็จแม่เมตตาเมตตาตรงที่ว่าบางบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ตรงอื่นดีแล้วตรงอื่นเสียอะไรไหมพอตรงอื่นเสียแล้วตรงอื่นดีหรือบางคนเนี่ยน่าสงสารมากเลยคืออยู่ดีๆหนีเสือปะจระเข้อะไรประมาณนี้ฮะหรือหนีจากจระเข้ก็ไปปะสิงโตอีกอะไรประมาณนี้ทำให้รู้สึกว่าเราต้องต่อสู้เป็นบทเรียนที่จดจำอะไรประมาณนี้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยคือต้องควบคุม control อารมณ์ตัวเองหน่อยว่าอะไรจะเข้ามาเนี่ยนะที่มันไม่ดีมันไม่เหมาะสมข้าพเจ้าก็ขอถอยออกไปทุกอย่างข้าพเจ้าจะไม่ขอเขาเรียกว่าโต้ตอบหรืออะไรทั้งนั้นต้องเป็นคนที่ใจเย็นนะ มากๆคือตอนนี้ถามว่าที่คุณปลงอยู่มันก็มีหลากหลายอย่างอยู่เหมือนกันที่คุณปลงแต่สิ่งที่คุณรอคอยนั้นนะบอกเลยว่ามาถึงแน่นอนในสิ่งที่คุณกำลังขาดหายไปนะหนึ่งการเงินสองความรักมีเกณฑ์ฐานร่ำรวยมีเกณฑ์ได้เดินทางได้ท่องเที่ยวมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่กับอะไรหลายอย่างมีเกณฑ์ที่จะมีบริวารหรือกัลยาณมิตรปัญจนิมิตรเข้ามาใกล้ชิด นะคนกองที่หนึ่งนะตรงนี้ก็มีส่วนมากที่จะค่อนข้างจะดีอ่ะเดี๋ยวพรหมใจศรีขอสแกนพลังงานไพ่แถวที่สองนะฮะให้กับคนกองที่หนึ่งฟังก่อนว่าเทพเพดาท่านมีอะไรอยากจะบอกบ้าง คนกองที่หนึ่งนะถ้าเกิดดูดีๆแล้วคุณมีเกณฑ์โชคลาภจากเทพพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างจะสูงใครที่นับถือเทพพยดาในสายฮินดูหรือว่าเกี่ยวกับทางพระแม่หรือเสด็จพ่อหรือเทพฮินดูองค์ไหนก็ตามที่คุณนับถืออยู่เนี่ย มีเกณฑ์มากที่จะเปิดทางเพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคของเอ่อเขาเรียกว่าเทพเทวดาแล้วที่เอ่อบารมีเนี่ยคือแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งบารมีเนี่ยไม่ได้คุณเองจิตใจค่อนข้างที่จะสูงนะมีเกณฑ์เดินทางไกลนะมีโอกาสมีโชคลาภที่จะได้มาอย่างกระทันหันหรือทำอะไรมันก็จะสำเร็จทำให้มีเงินนะเหมือนเงินต่อเงินไปเรื่อยๆหรือเกณฑ์โชคลาภที่ได้รับเงินก้อนโตรับทรัพย์ก้อนโตเกณฑ์โชคชะตาที่จะอาจจะมีโอกาสสร้างอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้ก็มีอยู่เหมือนกันนะยังไงตรงนี้นะพรหมใจศรีก็ขออวยพรนะให้โชคดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะขอให้จิตใจ อยู่กับร่องกับรอยด้วยนะฮะคนกองที่หนึ่งนะสำเร็จสมปรารถนาดังอนาคตและสิ่งที่จะเข้ามาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีนะฮะทุกๆท่านเลยนะฮะที่ได้นะฮะระลึกนึกถึงตัวเองนะตั้งจิตสมาธิและได้รับพลังงานแรงดึงดูดจากไพ่กองที่สองเดี๋ยววันนี้หมอพรหมใจศรีนะฮะจะขอมาทำนายสดนะใน Pick a Card หัวข้อที่เกี่ยวกับอนาคตนะแล้วก็สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นสิ่งที่กำลังจะเข้ามานะฮะ หาคนที่สองนะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็มีแนวโน้มทางด้านใดบ้างที่ จะเข้ามาและเกิดขึ้นในอนาคตของคุณซึ่งต่อยอดไปค่อนข้างจะยาวเลยหลังจากนี้นะถามว่าพลังงานที่พรหมใจศรีมองอยู่ตอนนี้คนกองที่สองเป็นอย่างไรนะถามว่ามันมีสองขั้วตอนนี้ที่คุณกำลังเป็นอยู่อ่ะเดี๋ยวขออ่านไพ่ ให้ฟังก่อนว่าไพ่แถวแรกเนี่ย คนกองที่สองได้ไพ่อะไรบ้างนะฮะได้ไพ่ Eight of Swords นะฮะได้ไพ่ King of Cups นะฮะไพ่ Three of Wands ไพ่เจ็ดไม้เท้าแล้วก็ไพ่ The Fool คือสิ่งที่สำคัญเลยตอนนี้ที่พรหมชัยศรีมองหรือพลังสแกนพลังงานจากไพ่แถวแรกเนี่ยคือ อันนี้ขอทาย จิตของคุณนะตอนตอนนี้หน่อยนะที่พอสื่อสารกันได้ที่ผ่านจากพลังงานของไพ่หรือว่าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นท่านได้สแกนมองเห็น คนกองที่สองคุณเองเป็นคนที่ต่อสู้ต่อสู้จริงๆ เคยผิดพลาดมาแล้วหลายๆอย่าง ถามว่าผิดพลาดในแง่ไหนคือมันได้เริ่มมันดีต่อเราก่อนถูกไหมจากที่หมอพรหมได้มองเห็นคือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเรามองว่ามันดีต่อเราก่อนรู้สึกว่ามันเปิดทางดีรู้สึกว่าอะไรๆมันดูเออน่าสนใจ เออน่าร่วมด้วยหรือน่าลงมือกระทำอะไรประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นการน่าลงทุนการน่าจะเริ่มต้นใหม่กับสังคมตรงนั้นการอยากจะมีตรงนั้นอ่ะตอนนั้นคือมันมันคิดไปในสิ่งที่นั่นซะหมดอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายแล้วบางบางคนนะคือน่าเอ็นดูมากคือรู้สึกมันมันมันจบด้วยกรรมทำไมการช่วยช่วยช่วยเหลือคนหรือช่วยเหลือตรงนั้นช่วยเหลือส่วนนั้นเนี่ยหรือช่วยเหลือสังคมตรงนั้นทำไมแลดูแล้วมันต้องแลกเปลี่ยนเหมือนผลประโยชน์หรือรู้สึกว่าทำไมมันไม่ได้ดีเหมือนตอนที่พูดกันเลยหรือตอนที่คิดกันเลยตรงนี้นะเป็นสิ่งที่ น่าเอ็นดูมากสำหรับคนกองที่สองแล้วก็เมื่อ มันไม่ได้เป็นตามที่คาดหวังอะไรแล้วเนี่ยจิตคุณก็จะค่อนข้างจะปรงหรือว่าปรับเปลี่ยนให้กับตัวเองอย่างรวดเร็วอยู่เหมือนกันคือคุณเป็นคนที่ถ้าอะไรใช่ก็หยิบจับมาถ้าอะไรไม่ใช่ก็ขอหันหลังกลับอะไรอย่างเงี้ยนะคุณเองก็ถามว่าเป็นคนที่ บุญมีไหมบุญมีกรรมมีแต่ถามว่าเวลาขอแนะนำอย่างนี้เลยคนกองที่สองเวลาช่วงที่เจอเป็นกรรมเนี่ยหรือมันไม่ได้ดีไปตามเป้าหมายแรกเริ่มเดิมทีที่เราได้คิดหรือที่เราได้มีไอเดียหรือความคิดเห็นที่จะลงมือเนี่ยตรงนั้นต้อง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 คิดให้ละเอียดก่อนเพราะว่าคนกองที่สองเนี่ยพรหมชัยศรีมองมองเห็นอย่างนี้ว่าบางสิ่งบางอย่างไม่จะเป็นเพื่อนเป็นบริวารหรือว่าเป็นคนรอบข้างหรือว่าใครก็ตามหรือแม้กระทั่งตัวเราเองหรือว่ารวมๆกันหลายๆอย่างเนี่ยเวลาพูดคุยเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเวลาพูดเนี่ยมันมันง่ายจังเลยนะรู้สึกว่าทำไมเวลาพูดเอ่อคนอื่นมาแสดงความคิดเห็นเราเองแสดงความคิดเห็นหรือรวมๆกันออกความคิดเห็นกันเรารู้สึกว่าเออทำไมมันดีเออมันดีจังเลยอะไรเงี้ยลองทำดีกว่าลองเริ่มดีกว่าเอออะไรดีกว่าแต่ประเด็นเนี่ยที่คุณได้เรียนรู้เต็มๆเลยไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ล่าสุดหรือว่าที่ผ่านมาทั้งชีวิตก็ดีที่คุณเองนั้นเคยล้มลุกคลุกคลานหรือเคยต่อสู้มาใหม่หรือเริ่มต้นใหม่ทุกเรื่องไม่ว่าจะความรักเอ่ยการงานเอ่ยเอ่ออะไรต่างๆเอ่ยเนี่ยนะคือมันมันมัน เรารู้สึกว่าเราพลาดไปอะไรประมาณนี้นะมันก็เลยต้องทำให้เราเนี่ยหันหลังได้อย่างรวดเร็วคุณเองเอาเข้าจริงเนี่ยคือเราเองก็เป็นคนที่ชอบความอิสระนะแต่ตรงนี้มันดีไหมมันดีแต่บางทีการที่อะไรก็ได้มากเกินไปเกี่ยวกับบุคคลรอบข้างเนี่ยเราไม่มีกฎไม่มีกรอบให้ตัวเองตรงนี้ค่อนข้างจะ มันมีสองเกณฑ์ค่อนข้างจะไม่ค่อย มันจะทำให้เราผิดพลาดขึ้นมาหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรที่มากเกินไปเนี่ยมันอาจจะเป็นผลอันตรายได้ต่อผู้คนที่ที่เขาทำคุณกับคนไม่ค่อยขึ้นตรงนี้ค่อนข้างจะจะดีหรือบางคนจะเข้ามาหาคุณเพราะอะไรอะไรประมาณนี้เออมาเข้ามาหาเพราะอะไรเพราะบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นว่าเขาอาจจะต้องการแลกเปลี่ยนอะไรกับเราตรงนี้ต้องต้องเข้าต้องต้องคู่ควรที่จะระวังอย่างมากๆเลยนะสิ่งที่สำคัญนะบางคนก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเรื่องงานเพื่อนร่วมงานหรือบางคนอาจจะมีกรรมเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับงานความเหน็ดเหนื่อยหรือบางทีรู้สึกว่าเหนื่อยฟรีหรือรู้สึกว่าให้เอ่อเหมือนเป็นผู้ให้ให้จนเหมือนกับว่าไม่ได้ทำไมสิ่งที่ให้มามันไม่ค่อยได้รับกลับมาตรงนี้มันเหมือนกับว่าเป็นเป็นกรรมในอดีตนะยังไงก็พยายามจิตใจให้เอ่อเขาเรียกว่าให้อยู่กับร่องกับรอยหน่อยนะพยายามโฟกัสปัจจุบันอะไรที่ไม่ใช่พยายามผลักออกไปอ่ะเดี๋ยวพรหมใจศรีจะขอสแกนพลังงานของพระแม่มหากาลีนะพระแม่ทุรคาพระแม่อุมาหรือในสายของเทพอินดูนะขอบารมีของท่านหน่อยนะขอสแกนพลังงานไพ่แถวที่สองให้คนกองที่สองนั้นฟังกันว่าอนาคตและสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะหลังจากจากฟังคลิปนี้ที่มีบุญสัมพันธ์กันกับคลิปนี้ นะเสด็จแม่มีอะไรอยากจะบอกบ้างนะให้กับคนที่สองนั้นได้รับรู้นะฮะ อ่ะแต่ขอสแกนพลังงานสักครู่หนึ่ง King of Swords Ten of Pentacles เอาไพ่เหรียญนะแบบมีไพ่เหรียญ เป็นเป็นไพ่เหรียญขึ้นมาเลยนะเป็นไพ่ราชาผู้นำไพ่ The Lover คือพลังงานที่แลดูแล้วเนี่ยคุณเองนะเอาบอกเลยคือตอนนี้มัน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 จะจบตัวแล้วคือกรรมที่ผ่านผ่านมามันเป็นโมฆะหมดเพราะเราเองเป็นคนที่เออไม่ค่อยจองเวรกับใครอาจจะรู้สึกเคืองๆแต่เราก็เหมือนรู้สึกเคืองๆว่าโชคชะตากลั่นแกล้งหรือเอ่อสังคมรอบข้างมันดูกลั่นแกล้งเราอะไรประมาณนี้แต่คุณเองเป็นคนที่ไม่ได้ <coughs> จองคิดจองแค้นอะไรแบบนั้นนะเป็นคนที่ลึกๆก็ใจเย็นหรือว่าพยายามหันหลังไปไม่สนใจดีกว่าเดินไปข้างหน้าดีกว่าคุณมาถูกทางแล้วเพราะว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยนะไพ่เหรียญขึ้นมาเต็มๆนั่นคืออันดับแรกเลยคือการถูกแก้กรรมด้วยการเงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีบริวารที่ดีบริวารที่ดีเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าคนที่ดีสำหรับคุณเองคือคนที่ยอมกล้าเสียสละและเป็นคนที่จิตใจคล้ายๆกับคุณอะไรประมาณนี้แล้วคุณเองเนี่ยจะเริ่มมีความเป็นผู้นำสูงมากโดยที่จะไม่ค่อยพลาดเหมือนเมื่อก่อนแล้วซึ่งประสบการณ์ก่อนหน้านี้ที่คุณเจอประสบการณ์ชีวิตก่อนหน้านี้ที่คุณเจอมันบ่มเพาะคุณจนคุณมีประสบการณ์มากกว่าผู้อื่นเรียนรู้อะไรมากกว่าผู้อื่นแล้วก็จะมีความอบอุ่นต่างๆนะใครที่มีครอบครัวมีความรักสายใยสัมพันธ์จะพัฒนาดีขึ้นใครที่โสดเนี่ยมีเกณฑ์มีคู่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเลยและมีความเป็นผู้นำเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะมีโชคลาภโดดเด่นโชคลาภมากเลยนะคนกองที่หนึ่งสองนะฮะยังไงพรหมชัยศรีนะก็ขอให้คนกองที่สองเนี่ยนะคิดอะไรทำอะไรก็ขอให้สมปรารถนาตามที่ได้ถูกลิขิตเอาไว้และอะไรที่นะไม่เหมาะสมเนี่ยก็ขอให้ออกไปให้หมดเลยนะฮะขอให้เริ่มต้นใหม่นะจากบุญบารมีที่คุณนั้นเคยทำได้เคยสร้างจากอดีตชาติมาช่วยเหลือคุณณบัดนี้ด้วยนะขอให้โชคดีเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปรับคำอวยพรนี้นะฮะสาธุนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะทุกๆท่านเลยนะที่ได้ตั้งจิตตั้งสมาธินะได้พลังงานแรงดึงดูดจากไพ่กองที่สาม เดี๋ยววันนี้พรหมชัยศรีจะมาทำนายสดใน Pick a Card หัวข้อที่ว่า ดวงชะตาของคุณนะที่เกี่ยวข้องกับในอนาคตจะมีอะไรนะฮะดำเนินการนะหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อในการดำเนินการเริ่มต้นใหม่อะไรต่างๆให้กับชีวิตนะและอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นที่กำลังจะเข้ามาหาคนกองที่สามนะ ยังไงนะใครที่ได้พลังงานแรงดึงดูดนะจากคนที่ได้เลือกไพ่กองนี้ก่อนอื่นเลยพรหมชัยศรีขอสแกนพลังงานที่ได้สื่ออย่างชัดเจนตอนนี้หน่อยนะว่า คนกองที่สามเอาเข้าจริงนะใครที่นับถือเทพพยดาไม่ว่าจะเป็นในสายพระแม่หรือเทพฮินดูองค์ไหนก็ตามเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือคุณเองเปรียบเสมือนเป็นลูกรักเปรียบเสมือนเป็นลูกโปรดของท่านนะท่านเองก็เอาเข้าจริงคือเหมือนท่านเองก็มองเห็นอะไรหลายๆอย่างของคุณ หมดทุกเรนูอนุขมขนเลยว่าบางสิ่งที่ผ่านมาคือหรือล่าสุดหรือที่ผ่านมาชีวิตของคุณดูเหมือนโดนกลั่นแกล้งจังเลยทำไมทำดีแล้วไม่ได้แต่ทำไมพอเราได้รับชัยชนะจากอะไรบางอย่างแล้วมันโดน ทำให้เกิดความผิดพลาดหรือบางคนเนี่ยหนักหน่อยนะคนกองที่สามนะเหมือนเป็นลูกหลานเทพพยดาแต่ว่าเวลาขึ้นก็ขึ้นสุดแต่เวลาตกก็ตกสุดเหมือนกันเพราะเราเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอไม่ยอมสูญสิ้นอะไรใดๆซึ่งมันจะเป็นจุดพลาดของดวงบางบางสิ่งบางอย่างที่มัน คือมันพร้อมที่จะกลั่นแกล้งเราอยู่แล้วตรงนี้เราต้องพยายามเอ่อปล่อยปละอะไรที่ไม่คู่ควรไม่เหมาะสมเนี่ยเราก็พยายามปล่อยมันนะปล่อยมันแล้วก็อย่าไปยุ่งกับมันอีกเลยถ้าอะไรเรามองเห็นแล้วว่ามันจะเอ่อมันไม่ได้นำพาให้เราสูงส่ง เหมือนจิตของเราที่ได้รับความสูงส่งมาในการกำเนิดจากสังขารสังขารนี้สิ่งที่สำคัญเลยคือคนกองที่สามนะบอกเลยว่า กรรมใดๆ เนี่ยถามว่าเราก็ได้ชดใช้ไปเยอะแยะพอสมควรนะแต่ในอนาคตมันจะเกี่ยวกับบุญบางคนเนี่ยมีโอกาสเรื่องเงินเรื่องทองมากเลย เรื่องเงินเรื่องทองที่จะได้มาแบบเอ่อราบรื่นไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะพลังงานเรามันดึงดูดทางด้านนี้ก็เป็นจากพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพพยดาของเราด้วยที่ท่านจะให้ตรงนี้มาเพื่อเป็นการแก้กรรมของการเงิน นะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยพรหมชัยศรีเนี่ยจะขอทำนายนะไพ่แถวที่ หนึ่งให้กับคนกองที่สามนั้นได้ฟังก่อนว่า นะตัวตนของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะตอนตอนนี้นะได้ไพ่ King of Swords นะไพ่สิบดาบอืม King of Swords นะ King of Cups นะ คือพลังงานไพ่แถวที่หนึ่งเนี่ยเหมือนที่บอกไปก่อนหน้านี้เลย ว่าคนกองที่สามเนี่ยเวลาขึ้นก็รู้สึกว่าขึ้นสุดจัง เวลาขึ้นก็ขึ้นสุดได้จริงได้อะไรจริงแต่สิ่งที่มันลำบากที่สุดคือการประคับประคองไอ้ตรงสิ่งนั้นที่เราได้รับมาเนี่ยให้มันสม่ำเสมอหรือให้มันอยู่กับเราไปยาวๆตรงนี้มันยากหน่อยนะฮะบททดสอบตอนนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ ถ้าหมอพรหมเนี่ยนะพูดแทนคนกองที่สามคือ เจ็บปวดมากเรื่องกรรมของบุคคลบริวารหรือคนที่ไม่ได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีหรือไม่ได้เป็นบริวารที่ซื่อสัตย์ต่อเรา และอีกอย่างหนึ่งคือการความรัก มีใครบ้างไหมคนกองที่สามนะอันนี้หมอพรหมขอ ขอให้แสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะว่าใครบ้างที่เคยโดนเพื่อนฝูงหักหลัง หรือโดนบุคคลหักหลังที่แรกๆเข้ามาหาตัวตนคุณหรือว่าเข้ามาหาคนใกล้ชิดคุณเนี่ยจะพูดคุยกันในทางที่ดีไปหมดเลยมันมันทำให้เราเลยพลาดที่จะไปลุ่มหลง เชื่อต่อบุคคลเหล่านั้นแต่สุดท้ายบางทีมาจบด้วยการหักหลังถ้าไม่ผลประโยชน์ก็ต้องเรื่องเงินเรื่องทองถ้าไม่เรื่องเงินเรื่องทองก็ต้องเป็นเรื่องอื่นที่เรานั้น อยู่ในเกณฑ์เป็นผู้ให้มากกว่าผู้ได้รับแล้วอะไรเหมือนโดนขายฝันถ้าเกิดพูดง่าย มีใครเคยเจอมั้งฮะคนกองที่สามนะเม้นกันได้นะยังไงใครที่เม้นเนี่ยพรหมใจศรีก็ขออวยพรให้โชคชะตาจงกลับด้านนะจากที่ไม่ดีก็ขอให้กลับมาเป็นดีเพื่อทดแทนสิ่งที่เราได้อาภัพตรงนั้นซึ่งเป็นกรรมจากอดีตนะคุณเองเป็นคนที่จริงนะเอาเข้าจริงคนกองที่สามเนี่ยจิตใจอ่อนโยนมากแต่ที่คุณได้มาเป็นบุคคลแบบนี้เพราะอะไรเพราะประสบการณ์ชีวิตของคุณนะนะ ที่ได้เรียนรู้ประสบพบเจอมาค่อนข้างจะเยอะคุณเองเป็นคนที่จิตเมตตางามเอื้ออาทรดีเวลาอุปถัมภ์คืออุปถัมภ์คือเวลาดีก็ดีเวลาตัดก็ตัดก็คุณควรจะคู่ควรเป็นคนอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเกิดคุณเองยังแบบว่าเอ่อประคับประคองสิ่งที่มันไม่คู่ควรตรงนั้นมันจะทำให้คุณเนี่ยเกิดความผิดพลาดต่อเนื่องอีกได้อ่ะตรงนี้ค่อนข้างจะสำคัญคุณเองก็กำลังจัดการนะบางคนอยากจะคิดเกี่ยวกับโปรเจกต์จะคิดเกี่ยวกับเกี่ยวกับลงการลงทุนบางคนคิดอยากจะให้เอ่อมีโชคลาภอยากให้การเงินโดดเด่นดีเด่นอยากบางคนอยากจะสร้างอสังหาริมทรัพย์บางคนอยากจะมีคู่รักที่ดีที่เป็นคู่ร่วมเอ่อซื่อสัตย์บริสุทธิ์แล้วก็ร่วมสร้างอะไรกันไปต่างๆนานาตรงนี้ก็พอมีขึ้นมาอยู่เหมือนกันแต่โชคชะตาของคนกองที่สามนะในเมื่อในฐานะเราเป็นลูกโปรดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่ให้เราเหน็ดเหนื่อยหรือไม่เราผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะว่าท่านเห็นแล้วว่าที่ผ่านผ่านมาเราผิดหวังหนักมากนะ คนกองที่สองนะเอาขออภัยฮะคนกองที่สามนะบอกเลยว่าหนักจริงๆ เวลาเจอเจอหนักจริงๆบางคนถ้าไม่เรื่องสุขภาพก็ต้องเรื่องอุบัติเหตุอะไรก็เคยผ่านแต่บางคนถ้าเกิดไม่ได้เจออุบัติเหตุหรืออะไรตรงนี้เนี่ยก็จะไปเกี่ยวกับดวงมันไปไปตกเรื่องอื่น อะไรอย่างนี้เกี่ยวกับเกณฑ์บริวารหรือช่วยเหลือคนจนแบบว่า แบบคือมันเป็นเป็นผู้เป็นผู้ให้เป็นผู้ให้ความเมตตาเอื้ออาทรเจ้าอุปถัมภ์คนอื่นแต่มันมันไม่ดีเลยกับบุคคลเหล่านั้นมันเป็นกรรมกับเรา ตรงนั้นก็ปลดปล่อยไปนะยังไงเดี๋ยวท่านจะล้างให้นะอ่ะเดี๋ยวขอสแกนพลังงานไพ่แถวที่สองให้กับกองที่สามนะลูกรักลูกโปรดของเทพไพดาหน่อยนะว่าท่านมีอะไรอยากจะบอกที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่ท่านกำลังวางแผนให้นะ อ่ะรอสักครู่หนึ่งนะฮะขอสแกนพลังงานสักครู่หนึ่ง Queen of Pentacles Two of Swords อ่าจะขออภัยฮะ Two of Wands อ่านะไพ่สองไม้เท้ามองหาด้านหน้านะแล้วก็เกี่ยวกับ Ten of Pentacles Wheel of Fortune Wheel of Fortune Ten of Pentacles แล้วก็ Queen of Pentacles เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีเลยในการที่จะทดแทนให้นี่คือเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ก่อนที่จะได้เอ่อเปิดไพ่แถวนี้มาเนี่ยก็ได้นึกถึงท่านที่ในฐานะคุณเองเป็นลูกโปรดลูกรักของท่านเลย คือถามว่าอนาคตคือจะเป็นยังไง คุณเองจะเดินไปถูกทางแล้วนะไพ่ Two of Wands ไพ่สองไม้ถ้าคุณจะเดินไปถูกทางท่านจะเปิดหนทางให้คุณเองนะและคุณจะได้รับการอุปถัมภ์จากท่าน โดยที่ท่านเองไม่จำเป็นต้องขออะไรเคยต้องขออะไรจากท่านเลยนะเรามีอะไรอธิษฐานจิตไปตามปกติได้แต่สิ่งที่คุณจะได้รับนั้นบางทีบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ใช่ในสิ่งที่คุณขอด้วย สิ่งที่คุณไม่ขอก็จะได้รับมาเนื่องด้วยจากการพิจารณาจาก พระองค์ท่านเองอะไรอย่างเงี้ยว่าลูกหลานคนนี้ของท่านควรจะต้องได้รับสิ่งนี้ควรจะต้องเป็นอย่างนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะบางคนมีเกณฑ์ร่ำรวยมากเลยโดยมีเกณฑ์ร่ำรวยในทางของด้านอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินมรดกตกทอดรถราบ้านอะไรอย่างนี้ที่อยู่ที่พักที่อาศัยหรือการได้สร้างอะไรที่เรานั้นต้องการอยู่แล้วก็บางคนอาจจะมีแนวโน้มสูงมากที่เป็นธุรกิจคุณเองเนี่ยเป็นลูกรักลูกหลงของเทพพยดานะดวงของคุณบางที อาจจะเคยเป็นบริวารคนอื่นมา อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดหลักๆจริงอะดวงชะตาคุณมีความเป็นผู้นำมากกว่าเป็นบริวาร อะไรอย่างนี้ดวงของคุณจะเป็นบริวารคนอื่นไม่ค่อยได้เหมือนกันอันนี้สำหรับบางคนคนกองที่สามนะบางคนที่เอ่อเป็นบริวารคนอยู่ก็ไม่เป็นไรเราทำต่อไปได้เมื่อถึงเวลาท่านจะเปิดหนทางให้คุณนั่นเองเป็นผู้นำให้มีความอุดมสมบูรณ์และสมดุลในความเจริญรุ่งเรืองตามบุญบารมีที่คุณนั้นได้เคยสร้างมาร่วมกันกับท่านด้วย ในอดีตชาติไกลโพ้นนู่นแล้วก็จะมาส่งผลในอนาคตนี้ที่กำลังจะเข้ามาให้อุดมสมบูรณ์คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับคนกองที่สามนะจะทำอะไรก็จะได้รับแต่เงินแต่ทองแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆนี่คือในอนาคตที่รอมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะว่า มันจบแล้ว มันพอกันแล้วกับสิ่งที่คุณนั้นต้องเสียสละตนเองให้กับเวรกับกรรมที่ผ่านๆมายังไงให้ตระหนักจิตตระหนักใจหน่อยนะฮะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองคุณยิ่งให้ดียิ่งขึ้นไปทำอะไรก็สมปรารถนานะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ